สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้พาลูกๆมาซื้อเสื้อผ้าจ้ะน้องชบาจะมาหาชุดที่แบบว่าจะใส่ไปในงานเต้นรำของโรงเรียนเนาะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่น้องชบาจะเรียนจบโรงเรียนที่นี่จ้ะเขาก็เลยจะมีการจัดงานเต้นรำเนาะก็เลยต้องพานางมาซื้อชุดสำหรับใส่ไปในงานเต้นรำจ้ะ นี่จ้ะร้านเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านที่บอกซื้อชุดแต่งงานด้วยจ้ะ เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว ร้านเมื่อตะกี้ไม่มีชุดไหนที่ น้องชบาชอบจ้ะแบบก็เลยจะพาลูกสาวแบบไปอีกเดอะมอลล์เนาะ เดอะมอลล์อีกเดอะมอลล์หนึ่งจ้ะ เดอะมอลล์นี่จะเป็นเดอะมอลล์ที่ใหญ่จ้ะ ต้นไม้ใบแบบว่าเริ่มออกสีเขียวแล้วจ้ะ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวเลยที่เนี่ย
Continue onto Route forty-two North.
วันเสาร์วันอาทิตย์รถจะเยอะหน่อยจ้ะ
Continue.
ช่วงเวลาเนี่ยถ้าไม่ใช่แบบเสาร์อาทิตย์เนาะรถก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่จะติดแค่ช่วงเวลาคนที่เขาไปทำงานแล้วก็ตอนที่เขาเลิกงานจ้ะ แต่วันนี้วันเสาร์อากาศดีคนออกข้างนอกบ้านจ้ะรถเลยติดเลย มาถึงเดอะมอลล์แล้วจ้ะ เดอะมอลล์ตรงนี้จะห่างจากร้าน Asian Market แค่ประมาณห้านาทีเองจ้ะเดี๋ยวเด็กๆเขาจะไปซื้อน้ำดื่มที่สตาร์บัคกันก่อนจ้ะ พอมาถึงเดอะมอลล์เราก็จะมาซื้ออาหารกินก่อนจ้ะหิวเข่าแล้วหิวเข่าแล้ว ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาอยากจะกินอะไรกัน ร้านอาหารไทยอยู่ตรงนู้นจ้ะ เด็กๆเขามาซื้อผลไม้ปั่นกันจ้ะ เด็กๆเขาไปจองที่นั่งเราจะนู่นอยู่ตรงนั้น น้องเจนตายืนหวีผมอยู่ตรงนั้น เราสั่งเขากล่องสองกล่องแต่เดี๋ยวรอประมาณสี่นาทีจ้ะ เขากำลังทำอยู่จ้ะ อันนี้ของน้องชบาจ้ะน้องชบาไม่ขอออกกล้องเนาะนางไอ เป็นวัดนางแพร่ไอ้นี่แพร่เกสรดอกไม้จ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่จ้ะ เอาแกยากแกให้มามีด้วยลูก Thank you, sweetheart. นี่จ้ะ ข้าวกล่องมีอะไรมั่ง มีกุ้งทอด มีปอเปี๊ยะ มีไก่เทอริยากิ มีข้าวสวยจ้ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวทอด มีสลัด น้องเจนตากินกับแม่จ้ะ มาขอชิมกับแม่ เห็นหนาอร่อย เดี๋ยวตอนแรกนางบอกว่านางอิ่มนางไม่กินจ้ะ ชุดเยอะมากๆเลยจ้ะเนี่ย ชุดราตรี นู้นด้านในด้วย นี่จะเป็นของอ่ะเด็กวัยรุ่นเนาะเป็นชุดสั้นของเด็กวัยรุ่นหน่อยจ้ะ เนี่ย มีแต่ชุดสวยๆเลย น้องเจนาต้าด้วยนางบอกนางชอบชุดนี้ จะไปลองจ้ะในตรงลองชุดอยู่ตรงไหน ไปละไปละไปลองชุดละ
This is for me, Alicia.
หนูสวัสดีค่ะก่อนลูกมามิลืมให้สวัสดีสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I'm gonna try it on.
ก็ยังสวยเลยจ้ะ หนูยังสวยเลย ดูเด็กๆจ้ะเราอยากกินอ่ะลูกอมกัน สองมือสิลูก หยอดเงินไปห้าสิบเซนจ้ะ สิบห้าบาท ไหนลูกได้เท่าไหร่มามิดูสิ สิบห้าบาทจ้ะด้วย ได้ครึ่งกำมือ ได้ครึ่งฝ่ามือ อยู่สะพงสะพาเราจ้ะ รองเท้าผ้าใบ
Got him. Sweet, okay.
ไหนลูกมามิด้วย
I'm afraid to fall out of my hand.
หนึ่งดอลลาร์จ้ะน้องน้องชบาซื้อทั้งหมดหนึ่งดอลลาร์ได้หนึ่งกำมือ
You take this disappear.
เราซื้อสะพงสะผากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะเราก็เลยแวะมาร้านอ่ะ Asian Market จ้ะแวะมาซื้อมะละกอมาม่าข้าวเหนียว นี่จ้ะก่อนไปแบบจะออกมาซื้อนี่ก่อนเนี่ย เด็กๆเขาอยากกินอ่ะ ชานมเย็นกันจ้ะร้านอ่ะ Mister Wish เนาะ ไปแล้วเดินไปก่อนพี่เขาเลยนะ Thank you, sweetheart. Thank you.
I did it perfect in the middle.
อร่อยไหมลูก
Oh my god.
อร่อยค่ะ มาดูกันว่าจะมีมะละกอสดๆหรือเปล่า มือมะเฟืองลูกอย่างใหญ่เลยจ้ะดู เราจะให้ดู นี่จะมะละกอ มีสดอยู่ นี่ลูกนี่สดจ้ะ หนึ่งลูกก็จะเอาสองลูกก็พอเนาะ ในลูกในสดเด้อ เฮ้ยลูกนี่เน่า ลูกนี่เหรอมั้งเนี่ย นี่จ้ะ ลูกใหญ่อยู่จ้ะ มีหัวปีถั่วดิน มีผักบุ้งตรงนู้นจ้ะ เราจะเอาใบมะกรูดด้วยจ้ะ เอาใบมะกรูดคือมีแต่เหี่ยวๆเถอะล่ะ ไหนดูสิ นี่จ้ะใบมะกรูด กล่องละสี่สิบบาท ไหนอันไหน โอ้ยมีแต่อันเหี่ยวๆเลย หน่อไม้สดจ้ะ ผักต่างๆก็ของเมืองไทยเราเต็มเลย จ้ะ เดี๋ยวต้มก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่าเนาะเดี๋ยวซื้อเครื่องไปทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่า มีมะละกอซุปด้วยจ้ะ มีทุเรียนด้วยจ้ะแต่ตรงนี้จะเป็นทุเรียนแช่แข็งเนาะ เราจะมาซื้อขนุน นี่จ้ะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนเนาะ มะม่วงไทยเราด้วยจ้ะเนี่ยเราจะให้ดู ไทยแมงโก้ มะม่วงไทยจ้ะม่วงฟ้าลั่นเนาะ นี่จ้ะ ใครไม่รู้ถอดออกด้วย มังคุดสดๆก็มีจ้ะมีฝรั่งด้วย นี่จะเป็นหัวขาเนาะ ผักทุกอย่างเลยจ้ะของเมืองไทยเรา อันนี้มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวบ้านเราเด้นี่น่ะ เออลูกสดอยู่จ้ะเด้อ ไว้เห็นเราเปรี้ยวปากเดี๋ยวซื้อไปกินกับน้ำพริกปลาหวานเนาะ มีลำไยด้วย มีทุกอย่างเลย นี่จะเป็นพวกปลาต่างๆเนาะมีพวกปลาซิว ปลาช่อนปลาหมอของไทยเรานี่น่าจะเป็น มันไม่แน่ใจ ปลาอะไรเนี่ย ไม่ใช่ปลาสลิดหรอกเพราะว่ามันจะเป็นแบบไอ้นี่หน่อยเกล็ดใหญ่ๆหน่อย ไม่แน่ใจว่านี่คือปลาอะไร น่าจะเป็นปลาหมอแหละอันนี้เนาะใช่ไหม น่าจะเป็นของคนเวียดนามแบบว่าใช่แหละมาจากเวียดนาม นี่จ้ะ พวกปลาต่างๆ เดี๋ยวจะพาไปดูปลารสด้วย ปลาทู นี่ปลาสลิดจ้ะนี่เนี่ย อันนี้ถึงจะเป็นปลาสลิดเนาะใช่แหละ ในนี่ก็จะเป็นพวกกุ้งจ้ะกุ้งตัวเล็กๆเนี่ย แล้วก็มีปลาซิว ปลาซิวที่เขาทำสำเร็จมาแล้วจ้ะ เนี่ย เขาเอาเกล็ดออกแล้วเอาใส่เอาอะไรออกแล้วเราก็เอาไปทำกินได้เลย นี่จะเป็นปลารสนี่ ปลารส นี่จะเป็นปลาซิว นี่จะปลาซิว ใครอยากเคี่ยวหมากเด้ง <laughs> อยู่กันนี่ก็มีหมากขายเด้ นี่หมาก ใครอยากเคี่ยวหมากเด้งไง นี่หมากด้วยจ้ะ ผักสะเดา หมาก หน่อไม้ จะพามาดูสตอ นี่จะมีสตอด้วยเนี่ย นี่จะสตอก็มี มันจะเป็นพวกปูดองจ้ะ นี่ก็จะเป็นปลาต่างๆเนาะ นี่ปลาช่อนตัวอย่างใหญ่เลยด้วย พวกปลาช่อนด้วยปลาทูอยู่ตรงโน้นจ้ะ เอาว่าจะเข้าไปเอาปลาทูได้ไหมเนาะทีนี้ นู่นปลาทูอยู่ตรงนั้น เอาเข้ามาได้อยู่จ้ะ ไหนตรงไหนนี่จ้ะปลาทู เดี๋ยวจะให้ดูปลาทูอันนี้จะเป็นปลาเค็มจ้ะ มีขนมทองม้วนด้วย มีรสเผือก มีใบเตย น้องตินาต้าชอบกินรสเผือกจ้ะ อ๋อทุเรียนด้วย เราจะเอาทุเรียนไปด้วย ตรงนั้นเป็นมะพร้าวจ้ะ มีกลิ่นทุเรียนด้วยจ้ะ เราจะเอาขนมเปี๊ยะไปด้วยจ้ะเนอะ นี่นี่จะเป็นใส่ทุเรียนแล้วก็มีไข่เค็มด้วยนี่จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้จะเป็นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นผัดไทย นี่จ้ะ มาจากเมืองไทยเราเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะห่อเกี๊ยวดีกว่าเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกขนมของหวานเนาะของเมืองไทยเราจะจะมีพวกบัวลอย เนี่ย หลายอย่างเลยจ้ะพวกขนมชั้นด้วยแต่ว่า จะเป็นที่แบบแช่ในช่องแข็งเนาะขนมตาลก็มีจ้ะ นี่จ้ะขนมตาล ขนมอะไรอีกนะ อ๋อจำชื่อไม่ได้ <laughs> นี่จ้ะจำชื่อไม่ได้ มีขนมถ้วยด้วยจ้ะ เนี่ย ขนมถ้วยเราเคยซื้อไปกินอยู่อย่างอร่อยจ้ะ ข้าวเหนียวอยู่ไหนอ่ะปกติข้าวเหนียวจะอยู่ตรงเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่มีข้าวเหนียววันนี้ มองไม่เห็นข้าวเหนียวเลยจ้ะ ไม่มีเลย อ้าวเราเลยจะอดได้ข้าวเหนียวได้วันนี้ เอาโน่นข้าวเหนียวสัมปะตองแต่มีแต่ถุงเล็กอะ ไม่มีถุงใหญ่เลย นี่จ้ะ เอ้า ดีนะแบบตาดี เหลือถุงสุดท้าย แต่ว่าเป็นถุงเล็กปกติแบบจะซื้อกระสอบใหญ่เนาะเป็นถุงใหญ่ นี่จ้ะ ไม่เป็นไรเนาะได้ถุงเล็กก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะเดี๋ยวคราวหน้ามาเขาก็คงจะเอาแบบข้าวเหนียวกระสอบใหญ่มาแหละ อาหารไทยก็นี่เยอะแยะเลยจ้ะ แต่ว่าแบบคงถ่ายดูให้ไม่หมดเนาะเพราะว่าแบบจะรีบกลับบ้านด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะรีบกลับบ้าน นี่จะเป็นพวกหน่อไม้ในใบย่านางเนาะ ก็ทำสำเร็จมาแล้วเราก็แค่เอาไปต้มเอาไปอุ่นจ้ะ เนี่ย นี่พวกแกงหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็ซุปหน่อไม้ลวกนี่ด้วยโอ้ยเดี๋ยวจะซื้อนี่ไปด้วยจ้ะ เพราะมีปลากระป๋องสามพ่อครัวด้วย เราเคยได้ยินแต่สามแม่ครัวนี่เนาะ เดี๋ยวนี้เขามีสามพ่อครัวด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นขนมไทยๆของเราเต็มเลยจ้ะ เนี่ย นู่นจ้ะขนมขาไก่ ขนมไอ้สับปะรดด้วยนะ นี่จ้ะ ถั่วแปบก็มีขนมขาไก่ ขนมไทยเราต่างๆเยอะเลยจ้ะ ตรงนู้นขนมไทยตรงนู้นจะมีขนมเถ้าแก่น้อยด้วยจ้ะ มีขนมผิงด้วยนั่นจ้ะ ขนมผิงตรงนี้ ขนมผิง ขนมสาหร่ายเถ้าแก่น้อย เต็มเลยจ้ะก็เนี่ย นี่จ้ะ ขนมไทยๆเราเต็มเลย มันกับขนมเถ้าแก่น้อยนี่จ้ะ ขนมมะหมึกเส้นปรุงรสเบนโตะ น้องชบาชอบกิน นี่ บิลลี่ก็ลูกๆนี่ชอบกินมากๆเลยเนี่ย นี่จะเป็นพวกกระทะเนาะพวกจานพวกถ้วยจ้ะ เนี่ย เมื่อก่อนน่ะมีช้อนน่ะตามาลายด้วยจ้ะแต่ตอนนี้เราหาไม่เจอไม่รู้ว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยซื้อไปเนาะเราอยู่ๆจักก็หายไปไหนจ้ะอยู่กับบ้านน่ะเหลือแค่สี่อันเองจ้ะช้อน ช้อนอ่ะตามาลายของอ่ะเมืองไทยเราเนาะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน หายังไงก็หาไม่เจอ นี่จ้ะปินโต ปินโต มาจากเมืองไทยเราด้วยจ้ะยี่ห้ออะไร พระอาทิตย์ เราจะให้ดู มีมีดปอกกับเปลือกด้วยจ้ะของเมืองไทยเราเลยดู ใบมีดคมยาวพิเศษ เมื่อก่อนน่ะไม่มีขายเด้ เดี๋ยวนี้เขาเอามาขายด้วย ของบ้านเราอย่างเงี้ยใช่ดีจ้ะใช่ดีกว่าของของฝรั่งเนาะที่เขาเอาไว้ปอกเปลือกไอ้ผักผลไม้อะไรเงี้ย ของเมืองไทยเราใช่ดีกว่าจ้ะ เราอยากได้ช้อนตาม้าลายจ้ะใครเป็นเหมือนแหววเด้งซื้อไปน่ะแล้วอยู่ๆมันก็หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆตอนนี้น่ะเหลืออยู่แค่สี่อันจ้ะช้อนตาม้าลายของเมืองไทยเราเนาะ มาก็ร้านนี่ตอนไหนแหววก็มาหาประจำจ้ะแต่หาไม่มีเลย สงสัยมดเราเขาไม่ได้เอามาขายอีกมั้ง อุ้ยหน้าแหววยังมันเลยดู <laughs> ช้อปปิ้งทั้งวันเลยจ้ะ นี่จ้ะจะพามาดูครกเนี่ยใครจะเอาครกรุ่นไหนเนี่ย ครกใบใหญ่ก็มีด้วย ครกใบน้อยๆก็มี เมื่อก่อนน่ะเหมือนเขาจะมีครกไม้ด้วยจ้ะ อยู่ก็ตรงเนี่ย สงสัยคนซื้อไปหมดแล้วหรอมั้ง ไม่มีหวดด้วยจ้ะ เนี่ย เออเราจะเอาหวดไปดีกว่า หวดก็บ้านน่ะมันขาดแล้ว เดี๋ยวเอาอันไหนดี เดี๋ยวกัน อันไหนงามๆช่วยเราเลือกสิ นี่จ้ะเอาอันนี้เนาะอุ๊ย อันนี้มันไม่ไม่งาม <laughs> นี่อันนี้ดีกว่าเนาะอันนี้เดี๋ยว นี่ ใบละเท่าไหร่ อันละห้าเหรียญจ้ะสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ห้าเหรียญเนาะ เราจะซื้อหนังยางไปใช้ด้วยจ้ะก็บ้านหมดล่ะ นี่จ้ะหนังยาง เราจะซื้อนี่ไปให้น้องจนาต้าจ้ะ นางนั่งรออยู่ในรถอันนี้จะเป็นไก่ในหมูอยู่ไหน อ่า อันนี้ไม่เห็นมีหมูเลยมีแต่ไก่ เดี๋ยวเอานี่เรากันเอาไก่ เราก็จะเอาข้าวต้มมัดไปให้น้องชบาด้วยจ้ะ มีขนมตาลด้วย ขนมชั้นก็มี มีขนมดอกจอกด้วยแต่ว่าทำสวยกว่าจ้ะ มีขนมกล้วยฉาบด้วย ขนมข้าวตัง เอารถไปเก็บให้แม่จ้ะอุ้ยลมอย่างแรงเลยพายุเข้าจ้ะนุ่นเราจะให้ดู มาเราจะมืดมาแล้ว วันนี้พายุเข้าจ้ะ อุ้ยลมอย่างแรง เมื่อตะกี้อะลมพัดหวดแบบปิวเลย ไปลูกแล้วเร็ว มามามาวิ่งวิ่งวิ่ง ลมมาอย่างแรงเลย อ่ะหนู bye bye หนู bye bye <laughs> เดี๋ยวขับรถกลับบ้านก่อนจ้ะ ลมมาอย่างแรงเลย มาเราจะมืดมาแล้ว เราต้องขับรถประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆจ้ะถึงจะถึงบ้านเนาะมาดูว่าเราจะถึงบ้านก่อนไหมก่อนที่ฝนจะตกจ้ะ โอ้ฝนตกจ้ะฝนตกแล้วมาถึงบ้านพอดี มาถึงบ้านพอดีเลยจ้ะฝนตกพอดีเลยด้วย โชคดียังวะขับมาถึงบ้านแล้วฝนตกทันที
Can we just like park in the garage real quick?
กลับมาถึงบ้านเราจะมาดูกันว่าแบบเจออะไร
Yes, I have.
ดูบิล ลี่อะ
I actually have.
บิลลี่ทาสีไอ้นี่จ้ะ เขาเรียกอะไรรูปปั้นเนาะ ที่เราเอาไว้ตกแต่งก็หลังบ้านจ้ะ เราจะพามาดู อ๋อ You're the best ระบายสีทาสี
It's giving Leonardo da Vinci. I don't like this though. No, Mod Podge can be for anything.
เราจะพามาดูจ้ะว่าน้องเจนต้าซื้อรองเท้าอะไร เราเพิ่งซื้อให้น้องเจนต้าเมื่อปีใหม่เนาะวันปีใหม่อะรองเท้าอะยี่ห้อนี่เลยจ้ะ Nike Air ของเขาเนี่ย เนี่ย เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งซื้อให้น้องชบาเนาะไปคู่หนึ่ง น้องเจนต้าอยากได้อีกแล้วจ้ะเนี่ยปีใหม่นะเราเพิ่งซื้อให้น้องเจนต้าไปใช่ไหม นี่เราก็มาซื้ออีกนี่ สีเดิมจ้ะคู่แบบเดิมเบอร์เดิม เนี่ย เราเจียวกระเทียมจ้ะ ตื่นเช้ามามาต้มหม้อซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ แล้วก็มาเจียวกระเทียมกระเทียมอย่างหอมเลย ได้กลิ่นทั่วบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวจะมาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะ อยู่กันนี่ก็มีให้กินทุกอย่างจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นสดก็มีให้จ้ะ นี่จ้ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวมาจากเมืองไทยเราเลยจ้ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นสดเนาะ หมูเด้งเราก็ทำเองจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนลูกชิ้นเราซื้อมาจากร้าน Asian Market เนาะลูกชิ้นปลาจ้ะเด็กๆเขาจะชอบกินลูกชิ้นปลามากๆเลย เครื่องก๋วยเตี๋ยวที่เราเตรียมมาไว้จ้ะ ก็จะมีต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว ถั่วดิน มะนาว ถั่วงอกแล้วก็ผักใบโหระพาเนาะ น้ำปลา มีพริกแห้ง น้ำตาล นี่จ้ะ ถ้วยก็บ้านเดี๋ยวเวลากินก๋วยเตี๋ยวเราจะใช้ถ้วยใบใหญ่เลยจ้ะ จะมาจะให้ดู ถ้วยนี่ใบใหญ่มากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนกล้วยเนาะที่เห็นที่แหววซื้อมาเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี่ลูกสีเขาเขียวอยู่เลยจ้ะดูเอามาไว้แค่คืนเดียวสีเหลืองแล้วเดี๋ยวจะทอดกล้วยวันนี้แหละ เพราะว่าน้องเจนาต้าน่ะถามแล้วถามอีกว่าอยากกินกล้วยทอดจ้ะนางเป็นเด็กที่ชอบกินของหวานไทยเนาะยิ่งกล้วยทอดน่ะนางก็ยิ่งชอบเลยจ้ะเดี๋ยวจะทอดกล้วยเนาะดูในกล้องเหมือนกล้วยมันไม่ค่อยสีเหลืองนะแต่ว่าสีเหลืองแล้วจ้ะ นี่ชามของน้องเจนาต้าจ้ะ นางชอบกินใส่ถั่วงอกเยอะๆ ชิมละทีนี้ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ อันนี้ชามของบิลลี่จ้ะ ดูเทกระเทียมลงไปโจกโจกเลย <laughs> บิลลี่ชอบใส่กระเทียมเจียวจ้ะ นี่ใส่ผักลงไปด้วย ไม่ถ่ายให้เห็นหน้าเนาะ นี่จ้ะ ถ่ายเห็นแต่มือก็พอจ้ะนี่มือบิลลี่จ้ะ เมื่อตะกี้เป็นน้องเจนาต้าเนาะ ทีนี้เป็นบิลลี่จ้ะ ไปแล้วจ้ะ ยกไปกินแล้ว เสียงบิลลี่เอาน้ำแข็งในตู้เย็นจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นชามก๋วยเตี๋ยวของแหววนะ เราจะชอบใส่น้ำน้อยๆจ้ะ